สวัสดีครับเราพามาดู นะครับ เอข้างบน รถเกี่ยวกันนะครับ ว่า มีอะไรบ้างนะครับ มีแค่นี้นะครับตรงนี้เป็นพัดลม เอนะครับคอยเย็นนะครับ
Wow.
จะมีก้อนขี้หมาอยู่นะครับ ก็ ให้ดูว่ามีแค่นี้นะครับ ตู้ เอ ส่วน คอยร้อนก็อยู่ข้างๆนะครับ
โอ้มือสั่น
มีหนึ่งสองสามสี่ช่องนะครับ ช่องลมนะครับสี่ช่องลม
Wow.
ก็รับรถมาตรวจสอบ ให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่ามีน้ำซึมเข้าห้องโดยสารนะครับ ก็ เอาเข้ามาตรวจสอบให้ลูกค้า ว่ามันเป็นยังไงถึง น้ำ ลง ข้างในห้องโดยสารนะครับ เมื่อกี้ก็จะเป็นการตรวจสอบดู หลังคาดูก่อนนะครับ
Yes!
ครับ ก็รุ่นนี้จะเป็น เจ็ดสิบ จี Pro นะครับ คาบินนะครับ เนี่ยข้างในห้องโดยสารนะครับ
Wow.
ก็จะประมาณนี้นะครับ